เราจะรู้กันดีนะครับว่าเหยี่ยวเนี่ยเป็นนกล่าเหยื่อแค่เจอแค่ตัวเดียวก็ตื่นเต้นแล้ว แต่วันนี้เราจะไปดูเหยี่ยวนับหมื่นนับแสนตัวที่อพยพผ่านประเทศไทย เป็นวันที่ฝนตกหนักมาก ตกทั้งวันไม่หยุดเลยนะครับเราก็เลยทำการเปิดพิธีดูเหยี่ยวอพยพเองซะเลยนะครับระหว่างรอฝนหยุดกว่าฝนจะหยุดก็เกือบเที่ยงนะครับเดินขึ้นเขากันไปเจอกินปีคอแดงครับนี่ไม่ใช่เหยี่ยวนะครับเป็นนกข้างทางที่สีสวยมากผ่านจุดกลับใจหน้าเกือบมืดนะครับแต่เราไม่ได้มาแค่จุดเดิมเหมือนเมื่อวานนะครับเราจะไปจุดที่ไกลกว่าเป็น station ที่สองครับเดินไกลกว่าเท่าตัวนึงเลยหรือเรามักจะเรียกตรงนี้ว่าผาอินทรีนะครับสมชื่อจริงๆนะครับเพราะนกตัวแรกก็เป็นอินทรีทะเลครับหรือเรียกว่านกออกเป็นนกล่าเหยื่อขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ริมทะเลแต่เป็นนกประจำถิ่นนะครับไม่ได้อพยพฝูงนกฝูงแรกนี่ไม่ใช่เหยี่ยวนะครับเป็นหนึ่งในนกที่บินเร็วที่สุดในโลกครับบินได้ถึงประมาณเกือบหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับนี่คือนกแอ่นใหญ่หัวตาขาวครับถ่ายภาพมาเนี่ยจะเห็นหัวตาขาวสมชื่อเลยนะครับรอไปอีกสักพักหนึ่งก็เหมือนฝนจะย้อนกลับมานะครับมาพร้อมกับเหยี่ยวนกเขาพันธุ์ญี่ปุ่นคู่นี้นะครับมีทั้งตัวเต็มวัยและตัวเด็กเป็นเหยี่ยวอพยพชนิดใหม่ของทริปนี้ครับเหยี่ยวชนิดต่อไปใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับนี่คือเหยี่ยวหน้าเทามากันเป็นฝูงหลายร้อยตัว และสิ่งที่ผมรอมาทั้งวันนะครับเดินลุยฝนขึ้นมาเพื่อจะดูพายุถล่มของเหล่าเหยี่ยวอพยพครับนับร้อยตัวนับพันตัวนะครับที่บินขึ้นมาเต็มท้องฟ้าคือเหยี่ยวกิ้งก่าสีดำหรือเรียกว่าเจ้าแบ็คบาซ่านั่นเองครับเป็นเหยี่ยวที่อพยพมากันเยอะที่สุดนะครับและเป็นเหยี่ยวที่บินค่อนข้างช้าจะค่อยๆไล่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเลยกลายมาเป็นภาพสุดประทับใจในวันนี้ของเจ้าแบ็คบาซ่าสองตัวที่บินขนานกันมา ความสุขมักจะอยู่ไม่นานนะครับแป๊บเดียวก็เหมือนหนังคนละม้วนพายุเข้าแล้วดึงผ้าใบแทบไม่ไหวนะครับลมแรงมากสุดท้ายแล้วก็เลยตัดสินใจเดินลงนะครับเพิ่งดูเหยี่ยวได้ไม่ถึงสองชั่วโมงเองครับเพราะว่าพายุเนี่ยไม่เป็นใจเลยนะครับตกหนักจริงๆและที่สำคัญตกไม่หยุดด้วยนะครับลากยาวจนถึงเย็นไม่เป็นไรวันนี้เป็นวันที่สองนะครับเดี๋ยวเราเหลือวันที่สามเจอกันใหม่ครับทุกคน